สวัสดีครับทักทายพี่น้องแฟนคลับ FC สุโภสุคนครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ทักทายครับอยู่บ้านครับตอนนี้แจ้งข่าวครับไม่แน่สิมาแจ้งข่าว ยายพี่น้องคำว่าจะขึ้นข้าวกันแป๊บนึงครับ ทักทายพี่น้องครับพอดีมี แนวสิแจ้งข่าวจักหน่อย มีสายตรง สายด่วน จากเบาตุ้ยครับเบาตุ้ยโทรมาหาผมกำลังสินอนเว้นพอดี กำลังสินอนเว้นก็เลยได้อาบน้ำออกไป เพิ่นว่า เอาคีย์บอร์ดออกมาแนวว่าซั่นเอาโอเคโอเคได้เอาน่าจะมีการเปิดคอนเสิร์ตอีหยังสักอย่าง แต่พี่น้องรอติดตามครับกำลังเก็บของอยู่ บ่ได้ตั้งตัวเลย <laughs> บ่ได้เก็บของไว้ เดี๋ยวพี่น้องจะไปม่วนนำกันครับ ทักทายพี่น้องครับช่วงบ่ายๆครับเดี๋ยวไปเปิดคอนเสิร์ตกันครับผม ขนของขึ้นรถกัน แต่ ผมไม่แน่ใจเลยว่าเป็นรายการอะไรครับ12ล้อมาแล้วบอยังครับยังไม่มาครับแต่ว่าหมายถึงว่าตัวรถมาแล้วตัวรถมาแล้ว กำลัง จะเข้าอุบัติครับอุบัติ ตอนนี้จะไปเปิดคอนเสิร์ตครับพี่น้องจะไปเปิดคอนเสิร์ตครับ เก็บของ เก็บรถ อาบน้ำแล้วก็ซับบ่อาบ มันพี่น้อง ให้ได้เห็นให้พี่น้องได้เห็น เบื้องหลังความม่วนความซื่นครับขนของผู้เดียวนี่แหละ กำลังจะไปเปิดคอนเสิร์ตเนี้ยแต่งเงี้ยแต่อาบน้ำแล้ว แต่เงี้ยย่อยเงี้ยยังที่เขา นี่แหละครับเบื้องหลัง เบื้องหลังการทำงาน ทักทายพี่น้องแฟนคลับ FC สุภูสุคนครับจดๆไปเลยครับวันนี้ผมว่าแสงสว่างวันนั้นผมว่าแสงสว่างเมื่อนั้นชุกละหุกครับเมื่อบ้านอาจารย์อำนวย เพราะว่าฝนตกแล้วก็เลยพากันย้ายเขาไต่ ลงจอดรถแล้วขอเราอีกต่างหากดิ ให้เราย้ายรถให้อีกต่างหาก <laughs> ดูให้ทุกคลิปครับอาจารย์ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องรอติดตามครับเดี๋ยวเปิดคอนเสิร์ตกันครับเปิดคอนเสิร์ตกันเดี๋ยวว่าจะรอเบิ่งว่ามีศิลปินผู้ใดนี่ มาร่วมสนุกกัน ดูกิจกรรมดูให้มีความสุขด้วยพี่น้องเด้อ นะพี่น้อง แบบ รับเอาแต่สิ่งดีๆเข้าไป เอาข้อมูลความซื่นไปแล้วพี่น้องเด้อ มาแจ้งข่าวครับเดี๋ยวไปม่วนไปซื่นกันครับเก็บของอยู่โอ้ยอาบน้ำมากันเฮียยังคือ เรื่องของมันเนาะ เดี๋ยวปลั๊กไฟไปเพื่อน เตรียมพร้อมครับเตรียมตัวเดินทางสวัสดีครับทักทายสุภุสุคนครับ เดี๋ยวพี่น้องรอติดตามด้วยพี่น้องคอนเสิร์ตเดี๋ยวจักหน่อยก็จะเปิด เดี๋ยวติดตามว่าในช่องของใครเดี๋ยวคอยดูครับเดี๋ยวจะขึ้นหัวข้อเขาจะขึ้นหัวข้อ มินิคอนเสิร์ตครับ แป๊บนึงนะครับพี่น้องเด้อปิดบ้านก่อนล็อกบ้านก่อน เดี๋ยวไปคุยน้ำ ไปเอา ไปกันเลย โอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้องฮ้อนเก็บของผู้เดียว เบื้องหลังความม่วนความซื่นครับพี่น้องเบื้องหลัง สิพาพี่น้องเปิดคอนเสิร์ตมานี่ เก็บของขึ้นรถ เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม เมียนผู้เดียวเตรียมผู้เดียวเมียนผู้เดียวครับเก็บผู้เดียว ฮ้อน อยู่โต๊ะอยู่โดมบ่าวตุ้ยกำลังไลฟ์สดเปิดอ๋อโอเคแกเปิดหัวไปแล้วครับแล้วโทรหาผมผมกำลังสินอนเว้น ผมว่าอาจารย์โอออกมาเดี๋ยวนี้ได้บ่ซั่นโอเคได้บ่เป็นหยัง นี่แหละครับพี่น้องสเต็ปสไตล์ของผมคือ ปฏิบัติงานได้หมด ว่าแต่เอิญ ไม่เคยปฏิเสธครับ พาพี่น้องลุยพาพี่น้องม่วน ฮ้อน ฮ้อนยังคักเลย ครับแป๊บนึงเขายัดตั้งโทรศัพท์แป๊บนึง ดูขึ้นเลยนะครับ ไปโอ้แดงเลยแดงแกไป ลุยพี่น้อง บ่าวตุ้ยเราเฮ็ดอีหยังฮอดไสแล้วผมยังบ่ทันได้รู้เรื่องดิ กำลังสินอนเว้นเหมือนกัน กำลังนอนกำลัง <laughs> สิงีบละ เราโทรมาด่วนเลยเหมือนกันว่าออกมา เก็บของออกมาเนี่ย ว่าแล้วลืมขาคีย์บอร์ด คิดอยู่ดิว่าลืมอีหยังบ่ สุดท้ายก็ลืมคือเก่า แป๊บนึงนะครับ ไปกันเลยครับไปพร้อมแล้ว บ่ได้ซ้อมกับออทินบอกครับ อาจารย์สุทินเพิ่นซ้อมไอ้ของหน่วยสองไหมครับไอ้บ่เป็นหน่วยสองของสาวน้อยลำเพลินโชว์ติดปากขอโทษขออภัยครับพี่น้องผมติดปากเว้าเรื่องรถแห่เกี่ยวกับแบบสไตล์รถแห่นะหน่วยสองหน่วยสองนี่นะ เพิ่นคุ้มซ้อมของไอ้ สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ ทีมนักดนตรี เพราะว่าเพิ่นเพิ่งจับมาใหม่เด้เพิ่นบ่ได้มาเป็นทีมเพิ่นว่า มาแบบ มาพ้อกันอยู่นี่ไหมครับ เดินทางปลอดภัยครับอาจารย์บังปังขอบคุณครับ พี่น้อง ผมบ่ได้ไปในนามไลฟ์สดผ่านช่องผมเด้อ ผมไปในนามผมเป็นมือปืนรับจ้างบ่าวตุ้ย บ่าวตุ้ยเอิ้นมาซอยเอออ่ะม่วนไปม่วนนำกันครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดหน้าบ้านแป๊บนึงครับ พี่น้องเตรียมตัวไปม่วนนำกันครับพี่น้องเตรียมตัวไปม่วนนำกันครับเดี๋ยวจะไปเปิดคอนเสิร์ต ให้ลูกๆได้โชว์พลังเสียง ให้พี่น้องได้รับชมกันครับ แป๊บหนึ่งเด้อ ประตูบ้านแป๊บหนึ่ง ไป พร้อมครับ ออกเดินทาง ไปม่วนนำกันพี่น้องไปม่วนนำกันครับสวัสดีทักทายทุกท่านครับทักทายคุณก้าวยอดครับทักทายทุกสุภุสุคนครับ มาเลยครับอาจารย์โออ๋อโอเคครับ เมื่อยพี่น้องขนของเก็บของ กำลังสิเตรียมตัวไปเปิดคอนเสิร์ต บ่าวตุ้ยเราเฮ็ดหยังถาแน่ตอนนี้ครับเราอยู่ทางผุนเราเปิดหัวไปถาไป แต่ผมก็ต้องแวะเข้าไปเอา ไม้อยู่โดมมัน ทางเข้าบ้านค่อนข้างที่จะแล่นลี่จักหน่อยแล้วพี่น้องเด้อ <laughs> สั่นกองสั่นใช่ไหม ผมมาทางแล่นลี่ ที่เขาแข่งรถหาอาซี่กันไหม ไปเปิดมินิคอนเสิร์ตครับมินิคอนเสิร์ตผมบ่แน่ใจว่าศิลปินมีผู้ใดแน่เพราะว่าบ้าตุ้ยทักหาผมบ่แม่นทักหาดอกโทรหา ทักหาน้องยกน่าจะทักหาน้องยกมั้งน้องยก น้องหงหยกปิยพรหงหยกอุบลครับน้องหยกอุบล อะพ่อโทรหาพ่อตุ้ยแน่ว่าสั่นก็เลยว่าก็เลยเอาเบอร์โทรให้บ่รู้ว่ามีธุระอีหยังนะบ่ตุ้ยก็เลยโทรมาครับ โทรมาว่าอาจารย์เอาอิเล็กโทรนออกมาแน่ ผมจะเปิดคอนเสิร์ตว่าซั่นอ๋อโอเคโอเคได้ก็เลยมากำลังสินอนเว้นเหมือนกัน กำลังสินอนเว้นครับ เด็กน้อยกำลังร้องเพลงอ๋อ โอเคกำลังตามไปกำลังตามไปถ่าจักข้าวถ่าจักข้าว บอกลูกๆบอกได้ไล่ทางคุณเด้อบอกลูกๆถ่าจักข้าวครับ มือฟื้มกำลังไปบ้างเสีย <laughs> บอกว่าอาจารย์โอกำลังเดินทางมา ข้าเก็บของอยู่ว่า บ่ได้เตรียมเว้ยบ่บอกไปก่อนเลยบ่ได้เตรียม ฮอด โอ้ เตรียมตัวม่วนเตรียมตัวไปม่วนไปมื้อไปซื้อน้ำกันครับพี่น้อง ทักทายช่วงบ่ายๆ มื้อนี้ผมยังบ่ทันได้มีอิหยังอัปเดตให้พี่น้องรับชมกันเลยบ่ได้ออกจากบ้านเลยแต่พ่อแต่แม่บ่อยู่ครับ ก็เลยได้เฝ้าบ้าน มื้อนี้มีอิหยังอัปเดตแน่พี่น้องครับบอกสู้ผมฟังแน่ผมบ่ทันได้ออกไปโดมเลยมื้อนี้ มีข่าวสารบ้านเมืองอิหยังเป็นจังไดแน่ เรียกหมู่สี่ข้างสนามกีฬาไปนำแน่ เรียกหมู่สี่ไปนำแน่อันนี้ผมบ่รู้ครับแม่นผู้ใดหมู่สี่อิหยังจังไดหมายถึงว่า มีคนพักอยู่หั่นบ่หรือจังไดหรือผู้ใด ขยายความให้ผมเนี่ย ผมบ่รู้อีหลี โอ้ยเหงื่อแตกทาแป้งเกือบไปเกือบอยู่บ่เข้าฮอดหน้า พี่น้องข่าวสารบ้านเมืองของ อาณาจักรสาวน้อยเป็นจังไดแน่มื้อนี้เว้าสู่ <laughs> ผมฟังแน่มีข่าวอันใดอัปเดตบ่ สวัสดีค่ะไปทางไหนน้ออาจารย์ไป บ้านแพงนี่แหละครับไปเปิดคอนเสิร์ตครับบ่าวตุ้ยโทรหา ให้เอาอิเล็กโทรนออกมาในรูปแบบผมก็ยังไม่ทันได้รู้เลยผมกำลังตามไปตอนนี้ พากันเฮ็ดเอียง ขณะนี้พากันเฮ็ดเอียงอยู่ผมก็ยังไม่ได้รู้เด้ คือผมเอากำลังสินอนเว้นเราโทรหาผมนะก็เลยว่าให้ออกมาแน่ว่า เอาคีย์บอร์ดออกมา กำลังไปครับพี่น้องกำลังไป สวัสดีครับทักทายพี่น้อง FC ครับทักทายคุณ โอ้ยผมอ่านบ่ทันเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยครับ พ่อใหญ่การใช้ ยางรั่วอ๋อ อันนั้นเป็นมาตรฐานอยู่แล้วครับอาจารย์ผมครับอาจารย์ผมมันนะ มาตรฐานครับมาตรฐาน กำลังเดินทางออกไปโดมครับกำลังเดินทางออกไปโดม แล้วจะไปแวะเอาไม้ตัวหนึ่ง น้องเนเน่น้องขิมและครูเขาย้ายมาพักอยู่บ้านพักสนามกีฬาอ๋อครับครับครับแสดงว่าเพิ่นเปิดให้เขาพักแล้วเนาะครับอันนี้ผมยังไม่ทันได้อัปเดตข้อมูลเลย แสดงว่าเขาย้ายเข้ามาพักที่นี่แล้วเปิดให้พักแล้วโอเคครับขอบคุณสำหรับข้อมูลครับน้องๆลูกๆได้ไปน้ำบ่เนาะผมก็ไม่รู้กันว่ามีผู้ใดเข้ารายการน้ำแน่ ไปไหนวันนี้ ผมไปเปิดคอนเสิร์ตครับคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตเล็กๆครับ ไปมอบความสุข ความสนุกสนานให้กับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยลำเพลินโชว์ของเฮาครับผม ไปมอบความซื่นครับ ไปมอบความสุขให้พี่ให้น้องครับ ได้รับชมกัน เดี๋ยวผมแวะถึงโดมแล้วครับ แวะเอาไม้บาทกัน แวะเอาไม้สักแป๊บนึง ขออนุญาตลงไปเอาไม้ทั้งรถแห่แป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อแป๊บเดียวครับ ได้นะครับ ไปกันต่อเลย พี่น้องท่า รถส่งมอบความสุขด้วยพี่น้องเด้อรถคันนี้ แล้วก็ช่องนี้แล้วก็รถคันนี้ เป็นช่องและรถ มอบความสุขความสนุกสนานในพี่น้อง FC สุภูสุขคนครับโอ้ไปน้ำกันครับพี่น้องผู้ใดอยากมวนมาน้ำผมเด้อ แต่ว่าเหี้ยวเขาแต่ว่า เพราะถ้าได้กินข้าวเที่ยง <laughs> กินข้าวเช้าคาบเดียว กำลังเดินทางหอบความสุขมาเต็มรถเลยพี่น้องหอบความสุขความสนุกสนานความม่วนความซื่นมาฝากพี่ฝากน้องครับ หลายหลายอยู่นี่ อยากให้พี่น้องได้รับ ความสุขความสนุกความสนานไปนำกันครับ แสดงว่าน้องที่ว่าน้องแก้มน้องเอียงก่อนน้องขิม น้องเน่เน่บ่อยู่นี่บ่ตอนนี้ บ่ได้ไปพ้นน้ำกันบ่ ผมยังไม่ทันได้รู้เลยนี่ ตอนนี้ถึงห้องพักข้างสนามกีฬากลางแล้วครับ ส่องเบิ่งจังหน่อยครับ โอ้เขาอยู่หลายแล้วเว้ย ไป เพิ่นก็สิเอิ้นเอากันดอกติ ผมยังบ่ทันได้รู้ข้อมูลปานใด สวัสดีครับทักทายครับคุณประสิทธิ์ครับทักทายครับสวัสดีครับ พี่น้องเดี๋ยวผมสิขออนุญาตลงไลฟ์เดี๋ยวใกล้ฮอดสถานที่แล้วเดี๋ยวพี่น้องรอติดตามเดี๋ยว บ่แน่ใจว่าเขาให้ไล่ต่อเลยหรือว่าจะขึ้นไล่ไหมเดี๋ยวพี่น้องรอติดตามเด้อ ว่า ความม่วนความซื่นที่ออกมาในรูปแบบใดเดี๋ยวไปติดตามกันว่ามีผู้ใดแน่มีศิลปินท่านใดแน่เดี๋ยวผมสิขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนใกล้สิฮอดหม่องแล้วครับใกล้สิฮอดหม่องแล้วอันนี้ผมมาแจ้งข่าวพี่น้องซื่อๆเด้อมาม่วนมาซื่อนำกันไปม่วนไปซื้อนำกันครับพี่น้องไปเบิ่งลูกๆหลานๆเฮาร้องเพลง ว่าสิมีผู้ใดเป็นใดแน่มีความสามารถอันใดแน่อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันไลฟ์หน้าครับสำหรับไลฟ์นี้ต้องขออนุญาตลงไลฟ์ไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้าครับสวัสดีครับ